คนโก้พี่ๆเขาสัมภาษณ์ทุกคนนักข่าวสัมภาษณ์น้องช่อเยอะมากทุกคนต้องเอารถอะไรมาขนดี10 ล้อต้องกี่คันถึงจะขนหมด คือปังมากจ้านักข่าวก็เต็มเลยคือแบบว่าเอ็นดูพ่อกับแม่ ยิ้มแก้มแตกเลยเป็นใครจะไม่ปลื้มเนาะทุกคนชอบแบบว่า จะขนหมดไหมเนี่ยช่วยขนไหมคนโก้ น่ารักมากสัมภาษณ์คุณโก้เขาหล่อหล่ออีกแล้ว ต้องยกให้เขาแหละวันนี้ทุกคนใดๆแล้วพ่อกับแม่ก็น่ารักแม่ก็แบบ ความที่แม่พูดไม่ค่อยเก่งอะเนาะก็แบบแม่ต้องพูดเหรอแม่ต้องพูดเหรออะไรอย่างเงี้ยน่ารักพ่อก็แบบต้องหารกันไงคนโก้กับพ่อนี่คือแบบ <laughs> พูดเก่งจูเนียร์กับแม่พูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาน่ารักมากครอบครัวซีรีแวลทุกคน ปลื้มใจแทนน้องปลื้มใจแทนพ่อแม่ PFC 3,000 กว่าคนเยอะกว่างานปลายอีกนะ สุดยอด
4 ตี 5พี่ใกล้ถึงแล้วนะอีก 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
เออ
ปลื้มใจครับ
อืม
อย่างเราก็ take care แฟนๆเดินตามบูธ
ครับ
ใช่
ถ่ายรูปกับพี่ๆแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ พยายามที่จะ take care ทุกๆคน take care ทุกๆบูธ
เออ
ให้ถึงที่สุด
เออ
ครับถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยเหนื่อยมากฮะแต่ว่ามันมีกำลังใจมันมีพลังใจขึ้นมาทดแทนมันก็เลยยนหยวนกันไม่เหนื่อยเลย
เราก็หยอกเอินกับพี่ๆแฟนๆเด็กลูกเล็กเด็กแดงอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ เปิร์นครับจริง ๆ แล้วนะถ้าพี่ๆเดินก้าวเข้ามาบางครั้งพี่ๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยงานวันเกิดนุกกระโดดหรือว่างานมันเด็กวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เออ
มีแบบว่าหลากหลายอารมณ์
ครับมีกิจกรรมอย่างเช่นมีเตะบอลด้วย
อืม
มีโยนลูกเต๋าด้วยอะไรเงี้ยเป็นกิจกรรม เยอะมาก
เป็นไอดอลเป็น FC ของเด็กๆในยุคนี้เลยพี่หนูของเราเองเออ
ครับก็เป็นเกียรติมากๆฮะเราพี่
เออ
FC เอาเด็กๆเอาลูกๆหลานๆมาเยอะมากเลย
ถามคุณพ่อคุณ
ครับ
แม่
แม่บ้างภูมิใจกับลูกชายคนนี้ขนาดไหนคะแบบนี้แบบโอ้โห
คุณพ่อก่อนไหมคุณพ่อก่อน
คุณพ่อ
พ่อก่อนคุณพ่อ
เป็นจังไหนแดง
ครับนะครับ มาถึงเมื่อเช้านะครับปกติคุณแม่มาก่อนเมื่อวานแล้วมาเตรียมงานช่วยกับพี่ๆทีมงานเนาะ
นี่เหรอ นี่
นะครับ แล้วก็พอดีวันนี้ที่วัดก็พี่ๆ FC บรรดาพี่ๆแม่ๆน้าๆทั้งหลายแหละนะครับก็ทำบุญวันเกิดให้กับน้องนุ๊กที่วัดที่บ้านเกิด
ครับ อา ครับ
ผมก็เลยอยู่รับหน้า
อืม
ร่วมถวายสิ่งของต่างที่วัดแทนครอบครัวด้วยเป็นตัวแทน
อืม ครับ อา
ไม่น่าเชื่อว่าพี่ๆที่อยู่วัดอะไรวัดบ้านหุนงามวันนี้ยังกับบุญใหญ่เลย
เออ
คนเยอะมากนะครับกว่าจะมาที่นี่
อืม
บางคนน่ะมาถึงตี 4 ตี 5ต้องรอให้เช้าแล้วก็รอทำบุญก่อนค่อยมานี่
ครับ โอ
มาเห็นอ้ย่างนี้แล้วมาแล้วก็พอเสร็จจากโน่นปุ๊บพ่อมานี่เนี่ย
ครับ
ที่แรกนึกว่ามันเกิดตัวเอง
<laughs>
บูธต่างๆโหน่ารักมากครับ
ครับ อืม
ให้ความแบบว่าให้ความสำคัญให้ความกับเราอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ถ่ายรูปนั่นนู่นนี่
อืม
โอ้ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณนะครับ ทุกความเอ็นดูขอบคุณทุกความรักนะครับ ของทุกๆคน
อืม
นะครับ ที่วันเนี้ยทำให้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่และวันที่พิเศษมากๆโดยเฉพาะครอบครัวพ่อแม่เนี่ยมันปลื้มปิติอยู่แล้วล่ะครับ
เออ
นะครับ ที่ทำให้กับลูกชายนะครับทำให้กับน้องนุ๊ก
ครับ
ไม่รู้จะสรรหาคำพูดไหนอย่างที่น้องนุ๊กพูดนั่นแหละนะครับ ดีใจมากเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนมากๆ ที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษอีกครั้งหนึ่งในรอบปี
อืม
วันที่21ตุลาที่มาถึงปีนี้นะครับ
อยากบอกอะไรกับลูกชายไหมที่ไม่เคยพูดกับคุณพ่อเออ
ขอบคุณครับ ปกติก็ลูกผู้ชายอะเนาะ
เออๆๆ
ปกติลูกชายเนี่ย พ่อกับลูกชายส่วนมากไม่ว่าจะคนเล็กคนโตมันเหมือนกับลักษณะผู้ชายคุยกันไม่ต้องคุยกัน หลายประโยคหลายความส่วนมากจะรู้นะครับก็พ่อก็ ไม่มีสิ่งไหน นอกจากอยากจะบอกลูกว่าพ่อเป็นห่วงสุขภาพที่นั้นช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทำตัวให้เป็นที่รักของพี่ๆของแม่ๆน้าๆแล้วก็น้องๆที่นับตัวเองเป็นไอดอลนะครับ ให้น่ารักแบบนี้ตลอดไป ทุกสิ่งทุกอย่างเขาดีอยู่แล้วแหละนะครับ ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้ลูกชายนะครับ อันดับแรกเลยไม่ขออะไรอย่างอื่นหรอกสุขภาพร่างกายแข็งแรงพร้อมที่จะสู้กับงานต่อไป แค่นี้พอครับ
คุณแม่
หมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วครับ
คุณแม่เห็นว่าเป็นคนพูดน้อย
เป็นคนพูดน้อยครับพูดน้อยมาก
รอฟังเดี๋ยว
รอฟังอยากจะบอกอะไรกับลูกบ้างวันนี้แบบลูกแบบทุกคน ให้การตอบรับลูกดีมากแล้วประสบความสำเร็จมากแม่
อย่าหายเลย
วันนี้แม่ก็ภูมิใจมากๆนะคะ ที่ว่าเห็นพี่ๆมาเยอะมาก แล้ว เห็นหน้าลูกแล้วก็ปลื้มใจเหมือนกันรักเขา รักที่สุดแล้วก็อยากให้เขาดูแลสุขภาพตัวเองเขาไม่ค่อยแบบอะไรอะไม่ค่อยได้มีเวลาพักผ่อนเนาะเราก็
ออกกำลังกายไง
ไม่ค่อยห่วงลูกชาย
เป็นห่วงมากๆนะรักนะ
ขอบคุณครับ
รัก FC ด้วยไหมคะแม่
รักค่ะรักทุกคนเชื่อไหมคะว่า ใจครอบครัวของสิริแววเนี่ยค่ะเหมือนกับพี่ๆเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรารักทุกคนนะคะ
น้องชายนะครับ
ฝาแฝดบ้างใช่ไหม
ครับ แม่พูดน้อยแล้ว ไอคนนี้น้อยกว่าอีก
เอาไปให้น้องหน่อยลูก
อ่ะอันไหนครับอันนี้เหรอนี่เหรอ อันนี้เหรอสองไม้เลยเหรอครับ เอาละเอาถือสองไม้เลย ไม่ให้น้องถือเลย
บอกอะไรพี่ชาย
อะไรไหมครับ
บอกอะไรพี่ชายไหมฮะ
อ๋อ ก็ภูมิใจนะตั้งแต่เรียนมัธยมมาก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ร้องเพลงโรงเรียนบ้างตามประกวดบ้าง ไม่คิดว่าจะมี FC เยอะขนาดนี้ตามมา ก็ถามกี่ครั้งก็จะตอบแบบนี้เพราะว่าภูมิใจที่ FC ทุกคนมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณที่ FC ทุกคน ที่ตามมาในงานวันนี้ทั้งลางานมาทั้งเสียสละเวลามา แล้วก็ รักมากๆครับ
เนี่ยอยากจะเดิน ไหมเต้นได้ไหม
จากใจ
พี่นุ๊กเป็นป่าดันเลยไหมฮะป่าดันน้องเลยแต่ว่าน้อง
ถ้าถามว่าจะเดินลอยตามทางด้านการเป็นนักร้อง ทางด้านการเป็นนักแสดงอะไรไหม คนนี้เขาจะไม่ค่อยมาทางนี้สักเท่าไหร่ ใช่ เขาจะไม่มาทางนี้แต่ว่าเขาจะยึดพี่ชายเป็น my idol ในการใช้ชีวิต ใช่ครับ ใช่ไหม
คอย support ที่อยู่ข้างแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ คอย support คอย ถ้าเวลาไปงานเขาอาจจะเป็นคนที่มาช่วยดูแลมากกว่า
อย่างวันเกิดปีนี้ของขวัญ แฟนๆก็ลุ้นว่าแบบของขวัญนอกจากของจากแฟนๆและของเองอะไรอย่างเงี้ยมีให้
ครับ
มีอะไรให้ตัวเองไหมมีอะไรให้ตัวเองไหม
ไหม
ก็ มีให้ตัวเอง
ส่วนมากเขาไม่ค่อย เรื่องของตัวเองไม่ค่อยนึกถึง ถ้าหนึ่งวันเกิดแม่ก็ให้แม่วันเกิดตัวเองก็ให้แม่ให้ครอบครัวประมาณนี้เรื่องของตัวเองที่เขาจะพูดถึงน้อยมากไม่ได้มีอะไรพิเศษเรื่องเกี่ยวกับให้กับตัวเอง
แต่ปีนี้มีคิดไว้ครับ
อ่า
มีคิดไว้
ยังไงฮะ
อยู่เพราะว่าก็ให้พ่อให้แม่ให้เพื่อนๆให้ทุกคนมาเยอะแล้วก็อยากจะให้อะไรตัวเองแล้วก็มันเป็นสิ่งที่สำคัญด้วยก็มีคิดไว้ว่าอยากจะมีรถสักคันนึงเอาไว้ไปงานอะไรอย่างเงี้ยครับใช่รถตู้ ใช่ครับ
ดูไว้ยังคะหรือว่า
ก็มีดูไว้อยู่ครับ